พร้อมเสียสละ จิตอาสาเราภาคภูมิใจ พร้อมที่จะให้โดยมีหวังสิ่งใดตอบแทน ทำด้วยสองมือและจิตใจยิ่งใหญ่สุดแสน น้ำใจไม่เคยขาดแคลน เราจิตอาสา
ครับ สวัสดีครับ กับผมจ่าสิบเอกชาติแถมหลัดจิตอาสาพระราชทาน ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ครับ
ครับ ก็ผมจ่าสิบเอกพลัสสำราญมาก จิตอาสาพระราชทาน กองอำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ดครับ ครับพี่ชาติครับ วันนี้เรามาอยู่ในพื้นที่ไหนครับ
ในพื้นที่ของตำบลดอนเจดีย์นะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็จะมีกิจกรรมและโครงการจังหวัดเคลื่อนที่กาญจนบุรีของเรานะครับ
ครับ
ก็จะมีส่วนราชการ
อื
แล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับ
ม ครับ
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไป ชมแล้วก็พาท่านผู้ชมไปที่กิจกรรมข้างในนะครับเชิญน้องหนึ่งเลยครับมาท่านผู้ชมครับ
ครับกิจกรรมข้างใน ครับ ครับครับ ครับ อ่าอันนี้คนในพื้นที่
อ่านี่จุดใช่ใช่
คนในพื้นที่ครับ
อ่าสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวแนะนำตัวหน่อยครับวันนี้เรามาทำอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับผมชื่อนายสุภกิจสามงามนิ่มครับเป็นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอพนมทวน วันนี้เราก็มีมาตรการนะครับในการดูแลประชาชนก่อนจะเข้างานเนาะ
ครับ
ก็มีการคัดกรองโควิดตรวจวัดอุณหภูมิ มีการใช้เจลล้างมือ แล้วก็มีแมสสำหรับประชาชนที่ลืมนำมาแจกครับ
ครับครับ แล้วเอ่อทางทางด้านเอ่อสำนักงานควบคุมโรคเนี่ยตอนนี้มีโรคระบาด
ครับ
เรื่องอ่าไข้เลือดออกอะไร
ก็ตอนนี้นะครับ
มีมาตรการป้องกันยังไง
ก็จะเป็นโรคตามฤดูกาลก็จะมีเรื่องโรคไข้เลือดออกเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็เป็นมือเท้าปาก
ครับ
ในเด็ก
อืม
ครับ
ในเด็กในโรงเรียน
ครับ
เป็นหลักนะครับ ก็ตอนนี้มาตรการก็คือเราจะให้อสมนะครับช่วยดูแลเรื่อง
ครับ
ลูกน้ำยุงลายในชุมชนเป็นหลักนะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ในเรื่องของมือเท้าปากในเยาวชนในเด็กเล็ก จะเป็นโรคสำหรับเด็กเล็กนะครับ
ครับ
ก็จะให้ความรู้กับคุณครูให้คุณครูช่วยคัดกรองนะครับในโรงเรียน
ครับ
โดยการนำหน่วยงานเนี่ยเข้าไป
ก็
พื้นที่เลยหรือไง
เราเราเราไปสอนคุณครู
สอน
ให้คุณครูช่วยคัดกรองเด็ก
ครับ
ก่อนก่อนเข้าโรงเรียนทุกวัน
ครับ
ถ้าใครมีอาการก็ส่งต่อมาที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับ
แล้วช่วงนี้มีมีคนไข้หรือมีอ่าผู้ที่
อำเภอพนมทวนตอนนี้ตั้งแต่ต้นปีนะครับ
ได้รับ
มีเด็กเป็นมือเท้าปากหกราย
ครับครับ
นะครับหกรายมีไข้เลือดออกเก้าราย
ครับ
ครับ
แต่ทุกคนปลอดภัยดีนะครับ
ครับครับ
อืม
ได้รับการรักษา
ครับ
เรียบร้อยดีครับ
แล้วเราก็มีการกำจัด เพาะพันธุ์ของ
อ๋อเป็นแหล่งกำจัด
ลูกน้ำยุงลายอยู่ใช่ไหมครับ
ครับมีการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายทุกวันศุกร์
ครับครับ อืมอืมอืม
โดยอสมกับชุมชนช่วยกัน
ครับ
ทุกวันศุกร์
นะครับ ครับผมเพราะว่ารอบรอบของลูกน้ำยุงลายถ้าเรากำจัดทุกเจ็ดวันเนี่ยเขาจะไม่เป็นตัวยุง
แล้วก็ ครับ ครับ
ครับ
ครับครับ
แล้วมีการแจกทรายอะเบตอะไรไหมครับให้กับพี่น้องประชาชนใน
ครับ ในเรื่องของการพ่นหมอกควันกับแจกทรายเบสตอนนี้จะเป็นหน้าที่ของทางเทศบาล
ตำบล ใช่ อ๋อทางเทศบาลครับ
เราก็จะ ร่วมมือกันคือเมื่อเกิดโรคหรือมีการรณรงค์เราก็จะขอให้ทางเทศบาลนะครับช่วยแจกทรายเบส
ครับ
เพราะงบประมาณทรายเบสจะอยู่ที่ทางเทศบาลนะครับแล้วก็ช่วยพ่นหมอกควันเวลามีเกิดโรคระบาดครับ
ครับครับ
ได้ได้
ครับครับครับ
นั้น
อย่างนั้นต้องขอขอบพระคุณนะครับ
อืม ขอบคุณพี่สุสุภกิจมากนะครับ
คุณกิตนะครับเจ้าพนักงานควบคุมโรค
ครับครับ
โอเคครับขอบคุณ
ครับอันนี้ของประจำอยู่
เป็น
ที่
สาธารณสุขอำเภอพนมทวนครับ
พนมทวนที่อำเภอเลยนะครับ
ครับผม
ครับครับครับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับครับ
ครับ
ครับพี่
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณ
งั้นขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดี
มากครับ
ครับครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
น้องหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปเยี่ยมชมเต็นท์กิจกรรมของ สำนักงานยุติธรรมจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ
ครับผม
ครับ
นำเลยครับพี่
อ่าสวัสดีครับ
ครับครับขออนุญาต
เดี๋ยว ขออนุญาตแนะนำตัวด้วยน้อง
อ่าครับเดี๋ยวขอตรงนี้นิดนึงตรงนี้นิดนึงครับ
อ่า
ค่ะ
อ่า
ครับครับ
ไม่ต้องถือครับเดี๋ยวผมถือให้ครับ
ได้
สวัสดีค่ะนางสาวพรชนกอุ่นเมืองอ่าเป็นนิติกรอยู่ที่สำนักงานยุติธรรมค่ะ
อืม วันนี้
แล้ววันนี้เรามาร่วมกิจกรรมออกเต็นท์มีอะไรบ้างอะน้องที่จะให้ความรู้กับประชาชนในพื้นที่ของเรา
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือของสำนักงานยุติธรรมนะคะก็จะมีอ่าการให้คำปรึกษากฎหมายค่ะ
อืมครับ
ค่ะ ก็จะมีอ่ารับเรื่องราวร้องทุกข์ค่ะประมาณ
ครับผม แล้วมีอะไรอีกไหมจากการร้องร้องร้องทุกทุกเรื่องใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ค่ะร้องทุกข์แล้วก็มีไกล่เกลี่ยข้อพิพาทค่ะ
อ๋ออย่างแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะตามพรบไกล่เกลี่ยข้อพิพาท
อ๋ออ่ะเดี๋ยว อย่างแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ
นี่เข้ามามานี่เลยครับ
แนะนำนิดนึงครับว่า
ครับแนะนำการไกล่เกลี่ย
ข้อพิพาทเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องอะไรแล้วก็
อ่าก็จะเป็นข้อพิพาทในคดีแพ่งค่ะเกี่ยวกับคดีอ่าเกี่ยวกับที่ดินเกี่ยวกับกรรมสิทธิ์ระหว่างทายาทคดีมรดกค่ะแล้วก็ข้อพิพาททางแพ่งก็จะมีอ่าทุนทรัพย์ไม่เกินห้าแสนบาทค่ะแล้วก็ในส่วนของคดีอาญาก็จะมีความผิดที่สามารถยอมความได้ค่ะแล้วก็จะไม่ใช่ความผิดเกี่ยวกับเพศอะค่ะ
อือฮึ ครับ
ครับ
อ๋อ
ประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับเป็น เป็นข้อๆไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของสำนักงานยุติธรรมก็จะมีอาสำนักงาน อากองทุนยุติธรรมอยู่ด้วยค่ะก็จะมีการช่วยเหลืออาค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอาการปล่อยตัวชั่วคราวแล้วก็อ่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการดำเนินคดี
ครับ ครับ
อ่าเกี่ยวกับค่าทนายความแล้วก็ค่าธรรมเนียมศาลนะคะถ้าเกิดประชาชนมีปัญหาสามารถอ่าเข้าไปยื่นเรื่องได้ค่ะแล้วก็จะมีอ่าที่ปรึกษาค่ะซึ่งเป็นทนายความในการให้คำปรึกษาฟรีค่ะ
อื ครับ
แล้วสำหรับหน่วยงานของน้องอยู่ที่ไหนครับกระทรวงยุติธรรมจังหวัด
อ่าอยู่ที่บริเวณอ่าศาลากลางค่ะอยู่ที่ตึกอบจหลังเก่าชั้นหนึ่งค่ะ
ครับแล้วจะฝากอะไรกับพ่อแม่พี่น้อง เกี่ยวกับ ที่เขามาร้องเรียนอะไรไหมครับในพื้นที่
ค่ะสำหรับประชาชนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายนะคะสามารถมาขอคำปรึกษาได้ที่สำนักงานยุติธรรมหรือถ้ามีเรื่องเดือดร้อนอะไรก็สามารถมายื่นเรื่องราวร้องทุกข์ได้ค่ะ
ครับครับครับ
มีมีช่องทางติดต่อทางไหนบ้างครับ
มีเบอร์สำนักงานค่ะก็จะติดต่อที่เบอร์ศูนย์ สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ สองค่ะ สามารถติดต่อได้วันเวลารา
ครับ
ได้เอ่อวันราชการ
ชการค่ะแปดโมงครึ่งถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
ครับผม
ครับ ครับพี่ชายครับ
นั้นนั้น ขอบคุณมากครับน้องครับครับครับ
ขอบคุณมากครับวันนี้นะครับครับที่ให้ความรู้กับ
ให้ความรู้ใช่
ผู้ที่ได้รับชมไลฟ์สดของเราวันนี้
ค่ะ
ของเราในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับขอบคุณครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับครับพี่ชายครับต่อไปเลยครับพี่
เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชมน้องหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามาที่
ครับ
เต็นท์ของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับ
สา สาธารณสุขจังหวัด สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาต
สวัสดีครับพี่
สัมภาษณ์นิดนึงครับความรู้สึกแล้วก็ มาวันนี้เรามาทำอะไรกันนะครับ
อ๋อค่ะยินดี
เชิญทางนี้เลยครับพี่
ค่ะค่ะ
ครับขึ้นทางนี้เลยครับ
เชิญครับเชิญครับพี่
วันนี้เราไม่ได้เอาโควิดมานะคะ
ครับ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 
ไม่มีอันนี้ไม่ได้
ค่ะ
ได้ครับ
เอา
ค่ะค่ะค่ะ
ครับขออนุญาตเชิญด้านหน้านิดนึงครับ
ค่ะค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะดิฉันนางศรีสุดาปิ่นประชานันท์ค่ะตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ
ครับ
ครับ
พิเศษค่ะโรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์พนมทวนอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะวันนี้นะคะทางโรงพยาบาลของเรานะคะได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะของในเขตที่รับผิดชอบเนี้ยคือดอนเจดีและก็ทุ่งสมอนะคะ
ครับ
มาร่วมกิจกรรม โครงการจังหวัดเคลื่อนที่ของกาญจนบุรีในวันนี้นะคะโดยการโดยภายใต้การนำของผอ.โรงพยาบาลคือนายแพทย์ภัทราวุฒิโชคประกอบกิจค่ะตอนนี้ท่านได้ร่วมพิธีอยู่ในเต็นท์ค่ะ
ครับ
ครับ
นะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับ
กิจกรรมวันนี้นะครับ
ค่ะ
ที่เอาอะไรมา
ค่ะค่ะ
มามามาเขาเรียกอะไรล่ะ
ค่ะมาร่วมกิจกรรม
มีมีร่วม
มาร่วม
นะคะ
กิจกรรมอะไรมี
กิจกรรม ช่วย
ค่ะ
มีอะไรบ้าง
ช่วยแนะนำให้นิดนึงอันนี้ถุงอะไรอะไรเงี้ยครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ครับครับ
เชิญครับ
ได้ค่ะสำหรับกิจกรรมที่เรามาร่วมวันนี้นะคะเรามีตั้งแต่หน่วยปฐมพยาบาล
เชิญ
หน่วยปฐมพยาบาลนะครับอันนี้อุปกรณ์ใช่ไหมครับนี่อันนี้
นะคะเราก็จะมีน้องพยาบาล ใช่ค่ะอุปกรณ์ค่ะเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องนะคะ
ครับ อ่าครับ
อืม
สองสองกล่องนี้เป็นกล่องของหน่วยปฐมพยาบาลนะคะ
ครับครับ
เราเราจะมีตั้งแต่ในเรื่องของน้องหน่อยอธิบายต่อได้เลยค่ะอันนี้เป็นพยาบาล
ครับ
อันนี้เป็นอุปกรณ์ทำแผลนะคะ
ฉุกเฉินค่ะ
แล้วก็
ครับ
ครับ
นี่เป็นยาฉุกเฉิน
ผมเปิดได้เลยครับ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
อืม
อ่าอันนี้จะมีอะไรบ้างครับในอุปกรณ์ในกล่องใน
อ่ากล่องกล่องนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็มีพวกอุปกรณ์ทำแผลเบื้องต้นนะคะ
อ่า
ถ้ามีผู้ได้รับบาดเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็ปฐมพยาบาลทำแผลเบื้องต้นได้แล้วก็มีพวกยาฉุกเฉินเบื้องต้นนะคะ
ครับครับ อืม ยาฉุกเฉินเบื้องต้นนะครับ
อยู่ในนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มีหน่วยแจกยาอีกค่ะ
ครับอืม
โอเคงั้นเรา พาไปชมนิด
นั้นนั้น
ใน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 เบื้องต้นนะคะสมมุติว่าถ้ามีเหตุฉุกเฉินเบื้องต้นถ้าเรา
นึงตรงนี้อะไรครับผม
ตรงนี้เราบริการไม่ได้นะคะเราก็จะมีรถปฐมพยาบาล
ครับ
standby ไว้นะคะ
ครับ
อ๋อ
มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตอยู่ในรถครบถ้วนค่ะ
อืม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  ครับครับได้
นะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้ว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 ตรง
สามารถพาไปที่โรงพยาบาลได้เลย
ได้เลยค่ะ
นี้ล่ะครับ แล้วส่วนนี้ล่ะครับ
อ่าตรงนี้เป็น
ค่ะส่วนนี้นะคะคือเราจะมีกิจกรรมหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีผู้รับบริการเจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะเขาจะมาที่เต็นท์นี้นะคะเบื้องต้นเราก็จะวัดความดันโลหิตวัดไข้นะคะสกรีนเบื้องต้นของโควิดนะคะคัดกรองก่อนค่ะพอคัดกรองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะตรวจตรวจรักษานะคะนะคะ
กรอง ก็จะเป็นเหมือนโรงพยาบาลลำดับขั้นตอนใกล้เคียงกันเนาะ
ใกล้เคียงกันค่ะเพราะว่าก่อนตรวจเนี่ยเราต้องเราต้อง
ใกล้เคียง สกรีนอ่า
สกรีนเบื้องต้นก่อนนะคะว่าคนไข้เป็นอะไรอะไรอย่างไรนะคะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญด้านหน้าค่ะเดี๋ยวเชิญด้าน
ใช่ โอเคครับต่อไปเลยครับพี่
ได้ครับ
หน้าเลยนะคะ
ไป
ค่ะอันนี้ก็ เป็นโต๊ะหลังจากที่เราตรวจเราซักประวัติเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาให้คุณหมอตรวจตรงนี้เลยนะคะ ศักยภาพสำหรับของเราตรงนี้ก็คือเป็นโรคเบื้องต้นที่เราสามารถตรวจได้ตรวจรักษาได้นะคะเป็นหวัดเจ็บคอท้องเสียเป็นลมอะไรพวกนี้แต่ถ้ามากๆก็จะต้องไปโรงพยาบาล
อ่ากรองแล้วก็มีตรวจโรคตรวจโรคตรวจโรคถ้า
นะคะ ตรวจโรคค่ะตรวจโรค
ตรวจโรคเสร็จปุ๊บ
ค่ะ
วิเคราะห์วินิจฉัยอาการ
ค่ะ
เสร็จแล้วไปไหนต่อ
รับยาค่ะ
รับ
รับยา
รับยา
ยา
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญค่ะเชิญ
เชิญครับเชิญ
ค่ะ
รับยาโอ้โหนี่ครบเลยนะครับขั้นตอน
เชิญเลยนะคะครบค่ะครบค่ะ
ครับครับ
อ่าขั้นตอน
สวัสดีครับสวัสดีทุก
นะคะ
ครับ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 ได้เลย
ท่านครับ
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนะคะ
ครับ
ครับ
เภสัชกรหญิงปัทมาวดีค่ะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องอธิบายเพราะน้องจะเก่งมากเรื่องยา
ครับ ครับ
ได้ครับได้ครับครับครับขออนุญาตครับขออนุญาตเชิญเชิญตรงนี้นิด
ค่ะ ค่ะ
ก็ในส่วนของแผนกยานะคะ
นึง
หลังจากผ่านการตรวจรักษาแล้วนะคะเราก็จะมียาในการให้บริการสำหรับการรักษาเบื้องต้นที่ไม่ซับซ้อนนะคะ
ครับผมครับ ครับผม
ยาที่เรานำมาเนี่ยก็จะเป็นยาในเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ก็เป็นพวกยาลดไข้แก้ไอลดน้ำมูกนะคะ
ครับ
ครับ
ยาในกลุ่มอื่นๆก็จะเป็นยา กลุ่มยาโรคโรคกระเพาะนะคะ ก็จะมียาลดกรดขับลมช่วยย่อยนะคะ แล้วก็มียาธาตุอบเชยยาสมุนไพรที่เรามีการผลิตเองของโรงพยาบาลนะคะ
ครับ
นอกนั้นก็เนื่องจากเรามีอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเนาะประชาชนของเราก็จะมีกลุ่มยาแก้ปวดที่ให้บริการ
แก้ปวดคลายกล้ามเนื้อพวกนี้นะครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่เพราะว่าประชาชนของเราเป็นอาชีพเกษตรกรเป็นหลักเนาะอาจจะมีอาการปวดเมื่อย
ครับ
แต่ว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอย่างเช่นช่วงนี้หน้าฝนมีเรื่องไข้เลือดออกเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นข้อจำกัดถ้าสมมติว่าเด็กมาด้วยเรื่องไข้ติดต่อกันหลายวันอาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมแล้วก็หลีกเลี่ยงการใช้ยาบางกลุ่มค่ะ
ครับ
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 ค่ะ
อันนี้เราต้องดูประวัติการรักษาเขา
ครับ
เอ่อถ้าสมมติว่าเป็นโรคที่ไม่ซับซ้อนเราก็ให้สามารถให้การรักษาได้แต่ถ้าคนไข้มีเรื่องของความดันโลหิตสูงเราอาจจะให้การรักษาเบื้องต้นแล้วก็แนะนำไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
อ๋อได้ แนะนำ โรงพยาบาล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับครับโอเคครับ
ใช่ค่ะ
ครับครับโอเคขอบคุณมาก
ได้ได้
ค่ะขอบคุณ
นะครับเดี๋ยว
ขอบคุณ
นะคะ
ขออนุญาต
มากครับ
ขอบคุณนะคะ
อ่า เชิญครับตรงนี้ครับนี่ครับนี่ครับเชิญครับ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 
ค่ะได้ค่ะได้ ได้
โอเคมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมแล้วก็ฝากเอ่อ ที่ที่ดูที่ชมรายการของเรานะครับเชิญเลยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะค่ะเนื่องจากของเราเป็นหน่วยที่ดูแลด้านสุขภาพนะคะตอนนี้โรคที่กำลัง ระบาดนะคะคือคือคืออาจอาจจะ drop ลงมานิดหนึ่งแล้วนะคือโควิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยโควิดอยู่รอบตัวเราค่ะเราไม่ทราบอยู่ตรงไหนนะคะเพราะฉะนั้นเราโรคนี้สามารถป้องกันได้นะคะด้วยสามวิธีด้วยกันนะคะก็คือ
ครับ ครับ
แมสใส่แมส
ครับ ไม่เป็นไร
ใส่แมสนะคะ
ครับ
ครับ
สองนะคะล้างมือ
อ่าสอง
ล้างมือ
บ่อยๆสามยืนกันห่างๆ
ครับ
นอกครับ
ครับ
นะคะห่างๆนะคะ
ครับครับรักษาระยะห่าง
สามารถที่จะ ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่ว่าด้วยตอนนี้ค่ะ
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขเขาได้ผ่อนปรนนะคะจากเป็นโรคติดต่ออันตรายตอนนี้ก็เป็นโรค ทางระบบทางเดินหายใจทั่วๆไปเพราะฉะนั้น
ครับ
หวิดก็คือหวัดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการเจ็บป่วยเป็นหวัดนะคะถ้า ถ้าไม่มั่นใจก็ ตรวจโควิดนะคะถ้าทราบว่าเป็นโควิด มันจะขึ้นสองขีดใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีอาการไม่ได้ต้องไม่ต้องไปโรงพยาบาลก็เหมือนรักษาหวัดทั่วๆไปนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่มีกลุ่มเสี่ยงนะคะอย่างเช่นผู้สูงอายุนะคะโรคแล้วผู้มีโรคเรื้อรังโรคประจำตัวมีอาการเยอะๆมีหอบมีเหนื่อยมีไข้ให้ไปโรงพยาบาลนะคะเดี๋ยวเราจะดูแลให้อีกทีหนึ่งนะ
ครับ อืมครับ อ๋อครับ ครับ
อีกอันหนึ่งที่อยาก
คะ
ครับ
แนะนำก็คือเรื่องของการไล่รับวัคซีนนะคะตอนนี้เรากระทรวงเรารณรงค์นะคะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนด้วยก็ควรได้รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่พร้อมกับวัคซีนโควิดนะคะอย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งหนึ่งเข็มนะคะเพื่อเป็นการป้องกันและลดความรุนแรงของโรคค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้ว
นะคะค่ะ
แล้วส่วน
ค่ะ
โรคไข้เลือดออกเหรอครับเรามีมาตรการยังไงครับ
อ๋อไข้เลือดออก ค่ะอ่า
ใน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 พื้นที่
ค่ะ
ไข้เลือดออก
ของเราครับ
ว่า
ครับครับ
อันนี้เป็นหัวหน้างาน
อ่า
อ๋อ
โอ
ปฐมภูมิโดยตรง้เลย
ครับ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 
ตรงเลยครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับ
ไข้เลือดออกตอนนี้ก็มีแนวโน้มปีนี้ก็ได้กล่าวว่าจะมีแนวโน้มที่จะสูงมากขึ้นนะคะก็ต้องไปดูแลเกี่ยวกับทางบ้านนะคะไข้เลือดออกไม่ได้อยู่ที่ไหนมันอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่ว่าทำบ้านให้มันสะอาดไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์เชื้อนะคะไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายก็
ครับมีข้อแนะนำไหม
ครับ
สามารถที่สกัดไข้เลือดออกได้
ครับ
ถ้าเป็นถ้าเป็นไข้เป็นเด็กก็อาจจะต้องให้มาโรงพยาบาลเพื่อแยกให้ได้ว่าเขาเป็นไข้เลือดออกหรือว่าเป็นไข้ธรรมดานะคะเพราะยาบางตัวอาจจะมีผลกับเด็กได้นะคะ
ครับ ครับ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 สำหรับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณครับท่านเอ่อสาธารณสุขใช่ไหมครับอ่าโรงพยาบาล
ครับ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด
โรง
เจ้าคุณ
โรงพยาบาลเจ้า
พยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์
ครับ
โรงพยาบาลเจ้าคุณไพบูลย์
พนมทวนค่ะค่ะ
ได้ได้ครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
งั้นขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยว
ครับต่อไป
เดี๋ยวต่อไปจะพาน้องหนึ่งไปอีกกิจกรรมหนึ่งน้องหนึ่งเดี๋ยวต่อไปเรามาดูเต็นท์กิจกรรมนะครับศูนย์ ฝึกวิชาชีพ
นี่
ของจังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ
ครับขออนุญาต
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ขอแนะนำอนุญาตแนะ
ขอแนะนำ
อนุญาตแนะนำตัวครับและก็หน่วยงาน
ครับผมผมนายธนาพัฒน์พุรยานะครับหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรีสามสงทรงพระคุณครับ
อืมเอ่อหน้าที่ของ อ่าส่วนฝึกวิชาชีพเนี่ยเราฝึกอะไรบ้าง
อ่าครับผม
ให้กับใครบ้างครับ
ครับบทบาทหน้าที่ของศูนย์ฝึกวิชาชีพของเรานะครับก็คือเราจะส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพให้แก่ประชาชน
ครับ
ตามแนวชายแดนสี่จังหวัดนะครับก็จะเป็น จังหวัดสุพรรณบุรี
ครับ
กาญจนบุรี
ครับ
แล้วก็ราชบุรีแล้วก็จะเพชรบุรีครับอำเภอที่ติดชายแดนเพื่อนบ้านของเราก็คือชายแดนพม่า
ครับ
อืมอาชีพที่ฝึกนี่มี
ก็คือเราจะ
ประมาณ
ต้องการเป็นความต้องการของประชาชนเราจะต้อง
เขาอยากเขาอยากเรียนรู้เรื่องอะไร
คุณครูคุณครูของเราเนี่ย ใช่ครับเราก็ไป
อ๋อ
ประชาคม ความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับในพื้นที่ตามแนวชายแดนนะครับเมื่อได้ วิชาที่ต้องการมาแล้วเราก็ต้องไปหาวิทยากรที่มีความชำนาญในด้านอาชีพที่ประชาชนสนใจแล้วก็นำอาชีพนี้ไปส่งเสริมสอนกับชาวบ้านที่ที่เขาต้องการ
ตัวอย่าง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 หนึ่งเนาะ
ตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือที่อำเภอด่านช้าง
ใช่ อ่าครับ
นะครับอำเภอด่านช้างเนี่ยครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็คือในในพื้นที่ของเขานะครับเอ่อมีความต้องการในส่วนของไม้กวาดทางมะพร้าว ไม้กวาดทางมะพร้าวเพราะว่าไม้กวาดดอกหญ้าเขามีเยอะแล้ว แต่เขาต้องการไม้กวาดทางมะพร้าวก็คือ ด่านช้างไม่มีต้นมะพร้าวเลยนะครับ
ครับ
เขาต้องการแบบนี้ผมก็ นำในส่วนของคณะคุณครูและวิทยากรที่มีความชำนาญในด้านการทำไม้กวาดทางมะพร้าวขึ้นไปส่งเสริมที่อำเภอด่านช้างนะครับในส่วนของจังหวัดกาญจนบุรีเรานะครับ ที่ อำเภอไทรโยคนะครับติดชายแดนพม่าเหมือนกันนะครับก็มีความต้องการในส่วนของ
ครับ
การทำตะกร้าหวายอะไรประมาณนี้ครับตะกร้าหวายเทียมเราก็มาหาวิทยากรนะครับเราไม่ได้สอนเองหรอกครับเราสนับสนุนเรามีหน้าที่ไปหาจัดหาวิทยากรที่มี
จัดหา
ครับ
วิทยากรที่มี
ความสามารถนะครับเข้าไปส่งเสริมให้กับชุมชนตามแนวชายแดนครับ
อืมครับครับ แล้วศูนย์ฝึกวิชาชีพนี้อยู่ตรงไหนครับของจังหวัดกาญจนบุรีของเรา
ของเราก็คืออยู่ เลขที่นะครับแปดสิบแปดหมู่หนึ่งนะครับ
ครับ
บ้านลิ้นช้างนะครับลิ้นช้างตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะครับก็คืออยู่
ครับ
ข้ามสะพานสังฆราชไปอยู่ในเมืองเลยครับบริบทพื้นที่ดูแลตามแนวชายแดนแต่พื้นแต่ที่ตั้งของเราอยู่
แล้ว ใช่
ในเมืองนะครับ
ครับ
ตรงข้ามสกายวอล์กเลยที่แพเป็นเขาเรียกว่าที่จอดแพแห่งใหม่ของกาญจนบุรีนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับถ้าเข้าไปในศูนย์ฝึกของเราของเราพอเราไม่ได้ออกในพื้นที่นะครับเราก็จะมีฐานการเรียนรู้ต่างๆนะครับเพื่อให้รองรับกับประชาชนทุกหน่วยงานที่เข้าไปรับบริการนะครับในในส่วนของ
ครับครับ
ทำเกษตรไม่ว่าจะเป็นอาชีพไม่ว่าจะเป็นโซลาร์เซลล์อะไรพวกนี้เราก็จะมีฐานการเรียนรู้ให้ รองรับให้กับ นักเรียนนักศึกษาและก็ประชาชนทั่วไปที่เข้าเข้าเข้าศึกษาดูงานครับ
แล้วสำหรับช่องทางที่เราจะติดต่อหน่วยงานครับ
ในงานก็เราเราก็จะมีเพจของเราอยู่นะครับเพจก็คือ
ครับ
ศูนย์ฝึกวิชาชีพจังหวัดกาญจนบุรีเลยสามสงทรงพระคุณนะครับเป็นเป็นเพจ
ครับ
Facebook นะครับก็คือสามารถติดต่องานจะเข้าศึกษาดูงานจะพาคณะเข้าไปนะครับดูงานได้หมดทุกภาคส่วนทุกสังกัดครับที่เข้าไปดูของเรานะครับ
ได้ได้ครับ
ปีปีหนึ่งก็ตก สามถึงสี่พันคนที่เข้าไปดูศึกษาดูงานที่ศูนย์ของเรานะครับ
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสนะครับ
ตอนนี้ ครับ
อ่าได้ได้
ช่วงนี้กำลังพัฒนาครับสวยงามว่าเข้าไปดูมีดอกไม้มีผักมีอะไรวิวทิวทัศน์ให้ให้ให้เราได้ดูนะครับในส่วนของเรา
อ่า ครับ
ครับครับ
ครับผม
โอเคสำหรับวันนี้นะครับต้องขอบพระคุณนะครับท่านวิทยากรเป็นอย่างยิ่งนะครับครู
ครับ ครับผมครูมอสครับ
ได้ได้คุณมอสคุณมอส
มอสนะฮะครูมอสครูมอสนะครับครูมอสนี่ยังหนุ่มยังหล่ออยู่นะฮะแล้วก็ความสามารถสูง
อืม
ครับผมครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณครูมอ
งั้นขอบคุณ
ครับผม
สมากเลยนะครับ
มากครับขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เดี๋ยวต่อไปน้องหนึ่งเดี๋ยวพี่พาชมเต็นท์สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
ครับ เฮ้ยอันนี้เรามีตะกร้าสาน
มี มีตะกร้าด้วยวันนี้
อ๋อเดี๋ยวต้องหาผู้ที่มีความรู้มาแนะนำสักนิดนึง
ใช่ใช่ใช่ครับ
ครับขออนุญาตครับขออนุญาตครับ
ขออนุญาตสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตสอบถามสัมภาษณ์ในเรื่อง ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะครับว่าความเป็นมายังไงอะไรยังไงขออนุญาตเชิญเชิญทางนี้เลยครับ
เชิญเลยครับ
ขออนุญาตเชิญทางนี้ครับ
เชิญเลยครับ
ครับนี่ท่านหน้าท่าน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 ผู้ชมเลยอ่าเดี๋ยวผมถือให้ครับนะครับอันนี้มาจากขออนุญาตแนะนำตัวนะครับแล้วก็มาจากหน่วยงานไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะก็สวัสดีนะคะก็มาจากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
ครับครับ
ชื่ออัจฉริยาบุตรสามสายเป็นผู้อำนวยการกลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม
ครับ
วันนี้เราก็นำภารกิจของสำนักงานนะคะ
ครับ
โดยที่สำนักงานเราเนี่ยจะส่งเสริมของชุมชนคุณธรรม
อืม
ในเรื่องผลิตภัณฑ์ชุมชน
ครับ
นะคะวันนี้เราก็เลยมาถึงดอนเจดีย์แล้ว
อืม
เราก็ประสานงานจากชุมชนใช่
มีผลิตภัณฑ์ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของ
ของชุมชนดอนเจดีย์ตำบลดอนเจดีย์ค่ะ
ครับ
ที่บ้านทุ่งสมอก็จะเป็นกลุ่มกลุ่มของเอ่อน้องๆที่ร่วมกันจัดตั้งกันขึ้น
อืม
ชื่อชื่อกลุ่มอะไรนะครับ
มา ก็เดี๋ยวให้สอบถามทาง
ครับ
กลุ่มได้เลย
ครับ
อ่
นะคะก็จะ
ได้ได้
า
เป็นน้องตุ๊กแกนะคะชื่อเล่น
อืม
ตุ๊กแก
ตุ๊กแกค่ะ
ครับผมได้ครับ
อ่าแล้วทีมงานเดี๋ยวขออนุญาตให้น้องได้
ได้
แนะนำ
นำเสนอเลย
ได้
ครับ
ค่ะ
ครับได้ครับ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวเชิญครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวด้วยครับ
ชื่อตุ๊กแกค่ะเป็นคนตำบลทุ่งสมออำเภอพนมทวนค่ะ
ครับ คุณสมอ
ก็จากที่ทางสำนักงานวัฒนธรรมได้ติดต่อมาว่าอยากได้มีกลุ่มอาชีพ
อืม สร้างอาชีพในในชุมชน
ที่มาใช่ค่ะสร้างอาชีพในชุมชน ก็เลยประสานงานไปกับน้องๆที่เขาเรียนด้านเนี้ยค่ะ คือเป็นเครือข่ายกันด้านจักสานเขาก็ได้ทำเอ่อจักสานกันขึ้นมา
ด้านจักสาน อย่างเช่นตัวไหนบ้างครับลองลองเอ่อ
เราก็เลย เอ่อ
present ดูทุกตัวหนึ่งอันไหนที่ว่า
อย่างเช่น อันนี้นะคะ
อ้าวคนนี้สวยงามมาก
อันนี้สำหรับใส่น้
ทำมาจากอะไรครับเนี่ย
อืม
ำทำมาจากหวายค่ะหวาย
ครับ
ครับ
เทียม
ไหวเทียม
ใช่ค่ะ
เป็น
เอออันเนี้ยเป็นเส้นไหมหวายเทียม
ครับ
ถักขึ้นมาเพื่อจะทำประโยชน์ในการใส่น้ำแก้วเยติ
ครับ
อ๋อเป็นแก้วเยตี้
ราคาขายก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบแล้วก็เอ่อน้องๆเขาก็ทำขึ้นมา เพื่อจะให้มีรายได้เสริมจากอาชีพการทำการเกษตรนะคะ
อ๋อหลังจาก
เขาทำ
ที่ว่างเว้นจากการเกษตร
ใช่ค่ะเขารวมกลุ่มกันเพื่อจะได้มีรายได้เสริม
อ่าแล้วก็มี
มีตะกร้า
ตะกร้า อ่ะถ้า
กร้าแบบนี้
ดูตัวอย่างสักอันนะอันนี้เป็น
กระเป๋ากระเป๋าสะพายกระเป๋าหิ้วค่ะ
กระเป๋าหิ้ว กระเป๋าหิ้วอ่
อื
หิ้วอ่า
า ครับผม
มครับ
สำหรับใส่เอกสารได้
ใส่เอกสารได้
ก็มีหลายรูปแบบ
อันนี้ทำมาจากอะไรครับ
ทำมาจากกระดาษค่ะเป็นกระดาษ
อันนี้เป็นวัสดุ
วัสดุเหลือใช้ของ เอส ซี จี ที่เขาไม่ใช้แล้ว
เป็นเส้น
ใช่ค่ะ
เป็นเส้นพลาสติกเลย
เป็นเส้นกระดาษค่ะ
เป็นกระดาษอ่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นกระดาษ
อ๋ออันนี้แล้วเปียกน้ำได้ไหมครับ
เปียกน้ำได้ค่ะ
ตอนนี้นะ
อืม
แล้วก็พอเปียกน้ำเสร็จเราก็ไปวางไว้มันก็จะแห้งใช้ได้เหมือนเดิม
ตากแดดได้นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วจำหน่าย
เออ
ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้จำหน่ายที่ที่เท่าไหร่นะสมาชิก สามร้อยไหม
ครับ
นี่มีราคาบอก สองร้อยแปดสิบบาท
เอาสองร้อยแปดสิบ
โอ้ไม่แพงไม่แพงถ้าเทียบกับ
ไม่แพงนะคะ ใช่ค่ะ
คุณค่าฝีมือแล้วไม่แพงเลย
ใช่ค่ะเพราะว่าไฟจะทำได้ก็ใช้เวลา
นะครับ ค่อนข้างจะใช้เวลาไม่แพงไม่แพงแล้วมีการประชาสัมพันธ์
ค่ะ ทำกัน มีการประชาสัมพันธ์ในการ
อา
และก่ลุ่มในทางกลุ่มของเรานี้กำลังจะตั้งขึ้นเพราะว่าเรารวมตัวกันได้ไม่นานค่ะกำลังจะตั้งเป็นวิสาหกิจชุมชน
อืม ครับทางนี้
ค่ะ
อ่า
อันนี้เป็นตะกร้าสำหรับใส่ไปวัด
อ่าอันนี้ทางนี้ครับ
ไปวัดใส่
อืม
ไปวัดอะไรอย่างนี้นะครับ
ปิ่นโตไปวัดไปวาได้
อ่าโอ้แรงแข็งแรงแน่นหนามากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ หิ้วค่ะใส่ปิ่นโตได้
ครับครับ ครับ
อันนี้ก็
พี่ชาติ
วัตวัตถุดิบอะไรครับที่ทำ
วัตถุดิบก็เป็นหวายเทียมเหมือนกันค่ะเป็นแข็งแรงมาก
เอาหวายเชียม ครับครับอืม
โครงสร้างดีค่ะ
ทนทานแข็งแรงนะครับ
ค่ะ
สวยงามนะครับอันนี้มีลวดลาย
ในใบนี้ขายราคาแปดร้อยบาท
มีลวดลายในการมีการแล้วมีไอเดียที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ยังไงบ้างครับ
ครับ
ใช่ค่ะพัฒนาผลิตภัณฑ์นี้นะคะทางกลุ่มของเราเนี่ยทำกันหลากหลาย
อืม
รูปแบบนะคะพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็จะ มีครูสอนลายใหม่ๆอยู่เรื่อยๆ
ออนไลน์ใหม่ๆนะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ตะกร้าตะกร้านี้ถ้าเกิดอยากจะได้ลายอะไรเราก็คิดค้นกันมีคนไปเรียนรู้รูปแบบ
ครับ ครับครับพี่ชาติมีอะไร
ค่ะ
แล้วแล้วพี่ตุ๊กแกครับอยู่ข้างๆนี้น้องๆเขาทำอะไรกันครับ
อันนี้เป็นจากอาจารย์วัฒนธรรมจังหวัด
อัลลาลาครับอ๋อ
นี่ค่ะ อันนี้
อ่าอันนี้
ไอ้ตรงนี้
อันนี้เป็นเป็น
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะ
เป็นเป็นสมาชิก
แล้วแล้วแล้วนี่แหละครับ
อันนี้อันนี้นะคะเป็น ทำขึ้นมาจาก ผลิตภัณฑ์เหลือใช้จาก ยาแฝกยาแฝก
ยาแฝก
ค่ะตามแบบแล้วก็เอามาถักขึ้นมาค่ะ
ก็เป็นพาน ครับ
อืม
น้องที่ทำค่ะเป็นคนพิการเอามาเอามาร่วมด้วยวันนี้เอามาโชว์ค่ะ
อ๋อครับ เอามาโชว์ว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์
เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับ
กำลังจัดตั้งอยู่นะคะวิสาหกิจชุมชน
อยู่อยู่อยู่ที่ทุ่งสมอใช่ไหมฮะ
บ้านไม่ใช่ค่ะบ้านหนองปิก
พานปีก
บ้านหนองปิกหมู่หมู่สามค่ะแต่เราเป็นเครือข่ายกันค่ะ
อ๋อนันสลา ครับครับ
ครับพี่ท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
เลยวันนี้เอามานำเสนอ
แล้วช่องทางที่เราจะสามารถติดต่อกับ ในการจักสานของพี่ตุ๊กแกนี้ต้องติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะก็ติดต่อช่องทางเอ่อ ตอนนี้นะคะช่องทางนี้ทางโทรศัพท์ก่อนค่ะ
ครับ ครับ
ถ้าเดี๋ยวเราตั้งเป็นนี้เราจะมีเพจให้ค่ะ
ได้ได้
ก็ติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ศูนย์
ครับ
ศูนย์ ศูนย์ สอง เก้านะคะติดต่อมาได้เลยค่ะ
ครับครับ
ครับครับ
ครับครับงั้นเดี๋ยวขอเชิญพี่อัดนิดนึงครับครับขอบคุณมากนะครับคุณตุ๊กแกครับครับเอ่อมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหมครับขอเชิญตรงนี้นิด
เดี๋ยวมาดู
ก็
นึงครับ
ก็นะคะในฐานะที่เราก็พยายามที่จะสนับสนุนชุมชนนะคะให้มีรายได้นะคะไม่ว่าคือพออ่า เลิกงานเลิกทำนาเนาะเราก็มาทำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะแล้วก็เอาวัสดุที่มันมีอยู่ในในพื้นบ้านเรา
อืม พื้นที่นะพื้นบ้านเรา
ค่ะ
วัสดุวัสดุเหลือใช้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
มาทำใช่ นะคะแล้วก็มาสร้างมูลค่าพอสร้างมูลค่าได้
ครับ
ทางชุมชนก็มีเงินนะคะประชาชนก็อยู่เย็นเป็นสุขนะคะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยด้วยภารกิจหลายๆอย่าง
ครับ ครับ
ครับ
นะคะก็ทำให้อ่าพอเราส่งเสริมได้ชุมชนยิ้มได้
ครับ ครับ
หน่วยงานเราเราก็มีความสุข
ครับ
ที่จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆหลายๆชุมชนค่ะ
ครับผมโอ้โหนี่มี
งั้นสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอขอบคุณพี่นะครับ
ค่ะ
ที่ให้ความร่วมมือ
ที่ที่ให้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 ความรู้ให้
ครับครับ ใช่ความรู้
ให้ท่านผู้ชมได้เห็นความหลากหลายในการสร้างอาชีพ
ใช่ครับ
อ๋อยินดี
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่นะครับครับครับผมสวัสดีครับ
งั้นขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ ครับ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่สิบเจ็ด มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้และเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือสังคมและเชิญชวนให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำความดีตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการทำความดีเพื่อประโยชน์ส่วนรวม มีจิตอาสา และมีจิตเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นด้วยความเสียสละอุทิศตนทำความดีเพื่อส่วนรวมทั้งนี้จึงเป็นที่มาของโครงการจิตอาสาพระราชทานและเป็นแนวทางวัตถุประสงค์ ของโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานที่จะกระตุ้นและส่งเสริมให้ทุกคน ช่วยกันทำความดี เพื่อสังคมต่อไปครับ หากท่านต้องการความช่วยเหลือ จิตอาสาพระราชทาน ช่วยเหลือได้หนึ่ง คอมเมนต์ร้องทุกข์ใต้โพสต์ สอง ข้อความผ่านแชท message สาม ข้อความช่วยเหลือผ่าน ไลฟ์สด และช่องทางที่สี่ ทางสายด่วนหนึ่งห้าหนึ่งศูนย์ ห้า สแกน คิว อาร์ Code ครับ
ครับ ศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานมณฑลทหารบกที่ สิบเจ็ด ขอขอบพระคุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรายการ หากท่านพบเห็นปัญหาในพื้นที่หรือความเดือดร้อน ต้องการความช่วยเหลือ สามารถแจ้ง มายังเพจ Facebook โรงเรียนจิตอาสาได้ทันที ทางเราพร้อมเป็นสื่อกลางในการรวบรวมปัญหาและประสานความร่วมมือ ในการช่วยเหลือไปยังจิตอาสาในพื้นที่ เพื่อหาแนวทางในการช่วยเหลือต่อไป สุดท้ายนี้ร่วมเป็นกำลังใจให้พวกเรากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สนับสนุนงานจิตอาสาผ่านทางทางโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานได้นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ